ครับก็จะมาลองมิตซูบิชิสามสูบตัวนี้รหัส เค สาม ดี โอ้ตัวนี้สวยนะครับเดิมๆไม่มีแกะไม่มีเปิดนะ แล้วรุ่นนี้นะก็จะมีวาล์วน้ำด้วยนะเนี่ยปกติถ้าเป็นเครื่องธรรมดาไม่มีวาล์วน้ำนะวาล์วน้ำนี่เหมาะแมคโครรถไถนะครับแล้วก็จะมีพิเศษของเขาก็คือนี่มีปั๊มไฮดรอลิก โอ้หายากนะรุ่น เค สาม ดี มีปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยโอ้โหแต่รุ่นนี้ไปใส่รถไถ แมคโครอะไรเนี่ยสบายเลยครับเครื่องสวยๆกิ๊บๆผ่านน้ำไม่ทุกตัวนะเนี่ยเปิดน้ำมาหน่อยๆนะ เอาฟังเสียงเลย โอ้ แจ๋วนะครับ ดูเรียบ เสียงนี่รับรองถูกใจแน่นอน ดูน้ำมันเครื่องขึ้นก่อนนี่ น้ำมันขึ้นนะครับอ่า โอ้เบามากดับกี้อีกทีนึงไป รุ่นนี้เบาดับ ว้า อ่านับรอบได้เลยครับลูกค้า อ่าเดี๋ยวเร่งให้ฟัง โอ้ เป็นไงฟังเสียงสุดยอดนะครับ แจ๋ว ไม่ไอไม่หลวมนะครับ อ่า เดี๋ยวเร่งอีกทีนึง แจ๋วครับแจ๋ว เนี่ยละไม่ไอไม่หลวมแล้วละสุดยอด ในรุ่นนี้เบาดับเลยนะเนี่ย เดี๋ยวดูนะเนี่ย ดูโอ้โหแรงอัดแรงเวียงสุดยอดครับได้ไปใช้นานๆนะครับแจ๋ว